โรงเรียนอนุบาลแก้วปัญญาอุปถัมภ์ บริหารงานภายใต้ปรัชญา รักดั่งลูก ปลูกคุณธรรม กิจกรรมพัฒนา โรงเรียนอนุบาลแก้วปัญญาอุปถัมภ์ เปิดสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบห้า คน บุคลากร ยี่สิบห้า คน บริหารงานโดย นางสุมนาขวานทอง ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ และผู้อำนวยการ การศึกษาถือเป็นรากฐานความรู้ที่สำคัญ เพื่อพัฒนาเด็กไทย ให้มีความพร้อม และเป็นคนที่มีคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลแก้วปัญญาอุปถัมภ์ ให้ความสำคัญกับเด็กปฐมวัย ให้มีความพร้อมทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เสริมสร้างให้มีการพัฒนาอย่างสมดุล เพื่อให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข
เล็กน้อยเพื่อความสะดวกสิ่งนี้ อิมานิปัญจสิกขาป
ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนอนุบาลแก้วปัญญาอุปถัมภ์ได้ตระหนักถึงความปลอดภัย มีความห่วงใยผู้เรียน และบุคลากรทุกคน โดยได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของการศึกษา รอบปีที่ผ่านมา การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในหลายมิติทั่วโลก รวมทั้งผลกระทบต่อการจัดการศึกษา ตั้งแต่การปิดเรียน กลับมาใช้การเรียนการสอน ผ่านกระบวนการและกลไกต่างๆ ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จึงทำให้โรงเรียนอนุบาลแก้วปัญญาอุปถัมภ์ เกิดแรงผลักดันในการปรับตัว สร้างนวัตกรรมในการสอน และมีแนวทางในการปฏิบัติ ในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆ วันนี้ พบกับคุณครูบุหลัดร้อยศรี
คุณครูฐานิสากกฝ้ายค่ะ
คุณครูสุรัตนานันท์หอมหวนค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา
หนึ่ง เชิญเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุข มาให้ความรู้และข้อปฏิบัติต่างๆ เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า แก่นักเรียนและบุคลากรในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาด สอง ทางโรงเรียนได้จัดทำนโยบาย และแนวทางปฏิบัติในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สาม
เรื่อง
คุณครูทุกคน
ลูกหมูสามตัว
จัดทำกิจกรรมการเรียนการสอนทางออนไลน์
ของตัวเอง หลังจากนั้นลูกหมูก็ออกไปวิ่งเล่นอย่างสบาย
ผ่านช่องทาง ไลน์ YouTube และ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องหน่วยบุคคลที่
ประสานความร่วมมือผู้ปกครองเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ ผ่านทางกลุ่มไลน์ของนักเรียนแต่ละห้อง เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร และแนวทางปฏิบัติของโรงเรียน ห้า ทางโรงเรียนได้จัดทำแบบคัดกรอง
จุดคัดกรองที่หนึ่งล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
เพื่อสำรวจการเดินทางของนักเรียน ผู้ปกครอง ญาติ ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
จุดคัดกรองที่สองตรวจวัดอุณหภูมิด้วยฝ่ามือหรือหน้าผากค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
และจุดคัดกรองที่สามให้ผู้ปกครองลงชื่อเวลาเข้าออกโรงเรียนด้วยลายมือหรือผ่าน
ทางโรงเรียนมีจุดคัดกรอง จุดบริการเจลล้างมือ เว้นระยะห่าง สแกน คิวอาร์ Code
แอปพลิเคชัน ไทยชนะ
และอ่างล้างมือ อย่างเพียงพอและทั่วถึง หก ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคลากรทุกคน สวมหน้ากากอนามัย ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และพัฒนาเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูยายนาจะมาเล่านิทานสนุกๆให้เด็กๆฟัง
ให้เป็นบุคคลที่มีสุขภาพที่ดี และรับผิดชอบต่อสังคม
ในเรื่องนี้
โรงเรียนอนุบาลแก้วปัญญาอุปถัมภ์ จึงมีความเชื่อมั่นว่าการเอาใจใส่ของโรงเรียนและผู้ปกครองเหมือนครอบครัวเดียวกัน จะสามารถหล่อหลอมให้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นคนดีและมีคุณภาพเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป